เห็นเขาขายก็ขายได้
เออ
กิโลละ400-500พุ่นนี่แหละครับ
โอ้กิโลละ400-500
ก็ น่าสนอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง ฟาร์มหนูนานครขวาวนะครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงใส่เดือนพันธุ์อิหยัง
ใส่เดือนแอฟริกาครับเป็น
พันธุ์แอฟริกาเป็นพี่น้องโอ้
แม่นครับเป็น
บ่ออนุบาลไว้นี่เห็นบ่
แม่นครับอัน
โอ
นี้สั่ง้เขามา
มีสาระอีกแล้วพี่น้องอันนี้เป็นอาชีพเสริมอีกทางเลือกหนึ่งพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ครับผม
เป็นตาสนใจน่าสนใจอยู่เป็นตาเขาทายพี่น้องลองเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ อันนี้เฮา วิธีเตรียมบ่อตั้งแต่เริ่มแรกเฮาวิธีเลี้ยง
วิธีเตรียมบ่อกะ เฮาก็เอา ไอ้ขี้งัวนี่แหละครับพวกขี้งัวแห้งมาเทลง
ครับ อ๋อ
ครับผสมกับดินดำจังหน่อยแล้วก็เฮาก็หดน้ำไว้จักมือสองมือ
ครับ อืม
จับเบิ่งว่าข้างในนี่มันเย็นแล้ว เย็นแล้วเฮาก็เริ่มเอาใส่เดือนลงได้เลยครับ
อืม อันนี้มีโตไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็มีแหละครับนี่โตเอามา
เอา
ปล่อยลงแล้วนี่ก็เริ่มใหญ่
เริ่มใหญ่สิ
แล้ว ไอ้พวกนี้มันก็ดีขายได้เป็นปุ๋ย คอกใส่เดือนอิหยังพวกนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวลอง ไงขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะมันเป็นโตจังไดพันธุ์แอฟริกาโลละ400ติ
โลละ 400
โอ้ อันนี้ได้พันธุ์มาจังไดครับ
นี่ละ อันนี้สั่งในเน็ตนี่แหละครับนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออมัน
สั่งในเน็ตมาเพาะมันที่ออกม่วงๆโตนอ่อนเพราะว่าหมูนี่มันสิใหญ่ได้เร็วนะ
ออกม่วงติ อืม
ซื้อมาก็ยังลูกมันอยู่มันเล็กหน่อย
เป็นลูกมันอยู่ติ
แม่นครับ นี่ลอง
อ๋อนี่พันธุ์แอฟริกาโลละ400
แม่นครับ
แล้วการตลาดเขาศึกษาดีแล้วมันบ่ครับก็สิลง
การตลาดก็เฮาก็ลงในเน็ตนี่แหละครับผู้ใดอยากได้เป็นปุ๋ยเฮาก็กรอกใส่ถุงให้
อ๋อครับ
ใครอยากได้ใส่เดือน
อ๋อก็ลงพันธุ์ไว้จังซี่ล่ะติ
แม่น อันนี้เอามาเลี้ยงก็ว่าอยากได้ปุ๋ยน้ำแล้วก็ถ้าอยากตกปลากินโตสองโตนะ
โอ้อันนี้เป็นเกษตรผสมผสานติ
แม่นครับเกษตรผสมผสาน
ป๊าดพูดน่ะเฮ็ดนาปังพร้อม
เฮ็ดนาปังน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์
โอ
พาไปเบิ่งโซ้ลาร์เซลล์ครับมาเบิ่ง
เบิ่งโซลาร์เซลล์เอาเป็นพาพี่น้องว่าเบิ่งเกษตรกรนะครับอีกอาชีพหนึ่งเนาะ เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างได้อยู่นี่อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์เพิ่งติดไม้เห็นว่า
แม่นครับเพิ่งติดไม้ตะกี้ก็เลี้ยงหนู
ตะกี้ก็เลี้ยงหนู
นี่ก็สิเป็นโซลาร์เซลล์นะ ทั้งหมด6แผง 6แผงไง
หกแผง โอ้
นี่ก็แปลงเขานี้
ครับ
แล้วก็เป็นปั๊มครับปั๊มอยู่ทั้งรางบาดาลพูด
อืม
แล้วก็สูบขึ้นปล่อยลงสระ
โอ
เขาก็สูบเฮ็ดนาปังเพราะว่าปีนี้มันห้าม
้ครับครับครับ โอ้ปีนี้เพิ่นห้าม
เพราะทางคุณ
เดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้องเบิ่งโซลาร์เซลล์กันโอ้นี่ดอกติ ข้างหน้ากะสิเฮ็ดอีหยังก่อนนี่โอ้ที่กว้างดีแต่ว่า
ข้างหน้า ก็ลงดินไว้ว่าสิปลูกผักปลูกพริกอิหยังนี่แหละครับหมู่มันนั่นดูแลง่ายจักหน่อยแม่งบ่ค่อยลงหลาย
อืมครับครับครับ
ผมมีสวนบักนาวทางคุณ
เฮ็ด การเกษตรนี่พื้นที่กว้างปานใดครับนี่
พื้นที่
เทิงเฮ็ดสวนสู่อย่างนี่ไหม
เฮ็ด พื้นที่ทุกอันทุกอย่างก็รวมทั้งหมด20ไร่นะครับ
โอ้20ไร่พื้นที่หลายนะครับ
ไร่ครับแต่ข้างเทิงนี่5ไร่
ครับ
แจกไว้เฮ็ดนาอีก15ไร่
หน้าอีก15ไร่ปล่อยเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลานำ
เป็นเกษตรผสมผสานของแท้พี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับหม่องนี้พื้นที่เหมาะที่หม่องทอได้หลายที่เฮ็ดอีหยังน่ะ
ว่าสิปลูกบักฮุ่งล่ะครับ
โอ้บักฮุ้ง
ปลูกบักฮุ่งหาสายพันธุ์
โอ้ ทอที่ว่างไว้ก็สิ คาดว่าสิขยายใส่เดือนไปเนาะถ้ามันดีเนาะ
แต่มันดีก็สิขยายใส่เดือ้นไปนำนี่แหละครับเป็นปุ๋ย
โอ ครับ โอ
ให้พวก้ต้นพวกผัก
ครบวงจรเลยต่อเนาะอันนี้ จุดประสงค์หลักๆของช่องผมที่มานี่ก็มาเบิ่งการเลี้ยงใส่เดือน
ครับ
ครับนำไอ้โตโลเฮานี่แหละ
ครับ
ก็ว่าถ้ามันเป็นตะไปได้ผมก็จะมาศึกษานะครับก็ถือโอกาสถ่ายขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปนำนะครับ
ครับ
เพราะพื้นที่เพิ่นเหมาะอีหลีครับพื้นที่เนื้อที่20ไร่นะครับกลับมาเรื่อง การเลี้ยงใส่เดือนนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเขาเอาจากเดือนนี่มา
เริ่มมันเขาสั่งมาก็ตามนั่นเลยครับเขาก็จะให้เป็นตัวแดงๆนี่แหละตัวแดงๆอ่อนๆมานี่มันอันนี้มันก็เริ่มดำแล้ว
เนี่ย อยู่ในบ่อนี่ เออ
มันสิเป็นสีใดมันก็ขึ้นอยู่กับการกินของมันว่าดินที่มันกินมันสิออกสีใดจังซี่นะครับ
เราการขยายพันธุ์เขาเฮ็ดจังได
การขยายพันธุ์มันเอาปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็สิออกของมันเอง
เรา ถ้ามันหลายสิเขาจึงจับไปบ่อใหม่ติ
แม่นครับถ้ามันหลายเขาก็กำไปเลย
โอ้
กำแยกไปบ่อใหม่ไป
แต่ว่าหลักๆนี่ขึ้นอยู่ที่ดินของเฮา
ซ้ำนี่แหละ แม่น
ดินของเฮา
ขึ้นอยู่กับดินแล้วก็ เดือนหนึ่งนี่ให้น้ำ4เที่ย
เออ
เพื่อให้ดินมันชุ่มตลอด
โอ้
อย่าให้ดินมันแห้งมีห่มมีหยังเราก็หาไม้หาหยังปกให้มันนำซะก็รดน้ำจักอาทิตย์ละ2เที่ยจั่งซี้
ถ้าเลี้ยงได้หลายมันเป็นอาชีพเสริมได้เลยตอนนี้แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้คือมันโลละ400
โลละ400 ตอนนี้เขาขายใน
เขา
Lazada Shopee เบิ่งได้เลย
ไร อ๋อครับ โลละ400โอ้ยเป็นแต่เขาทาเด้พี่น้องถ้าผู้ใดทอเหลือหลายๆจังซี่นะ
ครับก็ปล่อยถิ่มไว้เพราะว่าหมู่นี้มันบ่ได้ให้อาหารเนาะมันกินดิน
แม่นบ่ครับ เออ โอ
กิ้นดินกินนั่นเราให้แต่น้ำ
ครับครับ เห็นแต่ในโทรทัศน์เห็นแต่เพิ่นเว้ากันโลละ400แม่นอีหลีครับบัดนี้คือก้าวแรกของเกษตรกรยุคใหม่แล้วพี่น้อง
ครับ
เนาะถือว่าเป็นจั่งซี้ได้เนาะ ก็มาศึกษานำเพิ่นไปนำนะครับ
ทางเรามันเลี้ยงได้ทุกอย่างแหละ ว่าแต่คนสิเฮ็ดเนาะ
โอ้ครับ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  โลละ400พะนะพี่น้องเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะเลี้ยงขี้กระเดียนพะนะก็สิลองเบิ่งนะครับก็ผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับใส่เดือนสายพันธุ์นี้ก็แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ใดนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์หรือว่า มีความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนำนะครับมื้อนี้คือสิลาไปก่อนนะครับ กับ
ครับ
ไอ้โตโลงเฮาครับสวัสดีครับผม
ครับ